นี่นะครับเชิญเข้าได้เลยนะครับบ้านใหม่ของคุณ โอ้สวยจริงๆเลยนะ โอ้ อู้บ้านสวยจัง ขอเชื่อไหมนะครับเฟอร์นิเจอร์ของบริษัทเราอ่ะมันพิเศษนะครับ บ้านใหม่ของเราสวยกว่าในภาพที่คิดจะซื้ออีกนะเนี่ย แม่คะรอด้วย จ้าลูกลูกก็เดินเองได้แล้วนี่ แต่หนูกลัว กลัวอะไรเลยลูก หนูกลัวว่าหนูจะเดินไม่ทันแล้วหนูก็หลงทาง อ๋อไม่ต้องกลัวหรอกลูกคุณครับก็บ้านนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ บ้านนี้เหรอครับบ้านนี้ก็จะมีห้องครัวห้องนอนห้องชั้นบนแล้วก็ม่าน แล้วก็โซฟาแล้วก็หยิบ อย่างอื่นๆอีกนะครับ พวก อย่างที่เหลือคุณต้องไปซื้อเอาเองนะครับ โอเคค่ะ ก็ไปดูที่ โซนแรกกันเลยนะครับ โซนแรกก็จะมี อันนี้เป็นที่เก็บของ เชิญมาทางนี้ด้วยครับ นี่คือที่เก็บของนะครับส่วนอันนี้คือไมโครเวฟรุ่นพิเศษที่สามารถ ที่มีไฟแรงและมีใช้พลังน้อยกว่าปกตินะครับหมายถึงพลังงานน้อย นี่ก็จะเป็นที่เอาไว้ให้กินอาหารร่วมกันนะครับ แต่ว่ามันโต๊ะเล็กนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ที่ทำอาหารที่จัดเรียงอาหารในตู้นะครับ ก็ ตรงนั้นก็ จะเป็นโซฟานะครับ โอ้โซฟา แหมบราวนี่ ได้ยินโซฟาแล้วก็อยากนั่งเลยสิ <laughs> ใช่ค่ะแม่ เดี๋ยวลูกก็ได้นั่งแล้วลูกเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วนี่จริงด้วย ผมพูดต่อเลยนะครับนี่เป็นโซฟาแบบนิ่มนะครับ ที่ใช้ใยไหม ที่มาจากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกระจกธรรมดานะครับไม่มีอะไรพิเศษ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ นอนได้แบบนี้นะครับ โห ไม่ต้องสาธิตขนาดนั้นหรอกค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ต้องครับ จริงด้วยครับ ผมสาธิตมากเกินไป ส่วนใครอยากตามไปด้านบนนะครับ ข้างบนบรรจุคนได้แค่2คนนะครับ ผมเองครับ โอเคนะครับ ตามผมมา นี่นะครับ ห้องชั้นบน ไม่ใช่ชื่อหนังสือนะครับ มันมีหนังสือห้องชั้นบนด้วยนี่ อู้เตียง เชิญนั่งเลยนะครับ นี่คือกล้องส่องทางไกลที่ จะให้ส่องทางไกลได้แล้ว ก็ไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับ แล้วก็นี่คือเตียงนะครับ เตียงธรรมดา ก็ผมต้องไปแล้วล่ะครับ ผมคงต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณเนี่ย ช่างแนะนำจริงๆเลยนะคะ อ๋อแน่อยู่แล้วครับ ไม่งั้นผมไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทอีเกียหรอกครับ ผมไปก่อนนะครับ นี่ ไหนๆนี่ก็เป็นบ้านของเราแล้ว ก็ใครๆอยากทำอะไรก็ทำตามสบายเลยนะ อ้าวแสดงว่าหนูได้ นั่งโซฟาแล้วใช่ไหมคะ ใช่สิจ้ะลูก ใหญ่ สบายจริงๆ นุ่มด้วย แม่คะ หนูอยากกินขนมอะค่ะ โห ขนมเหรอ เราไม่ได้เอากระเป๋าอะไรมาเลยนะเนี่ย เพราะว่า ของเรามันเก่าหมดแล้ว แล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะลูก แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมขนมมาด้วยแฮะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้แล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวแม่ซื้อตุ๊กตามาฝากทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ เย้ เย้ คุณดูแลลูกด้วยนะ ถ้า ฉันเห็นลูกซนเนี่ย ฉันจะมาด่าที่คุณอย่างเดียว พูดอย่างนี้เลยเหรอ โอเคลูก พ่อจะไปนอนข้างบนนะ โอเคค่ะ ลูกหลบทางหน่อยสิลูก นอนดีกว่า มอไซค์ เดี๋ยวเอาน้ำมันเติมก่อน จุ๊บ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 ค่ะ เสร็จแล้ว นั่งมอไซค์ดีกว่า บุญ นี่สินะที่จอดรถไปที่เคาน์เตอร์ดีกว่า เฮ้ยวันนี้ไม่มีลูกค้ามาเลย ร้านเราคงจะต้องปิดแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะคุณลูกค้าฉันไม่คิดว่าจะมีใครมาแล้วนะเนี่ย อ๋อมันก็คุณคงไม่คิดว่าสิ้นหวังขนาดนั้นหรอกค่ะ จริงด้วย แล้วมีอะไรให้ฉันช่วยเหรอคะ ฉันอยากมาซื้อพวกขนมแล้วก็ตุ๊กตาเด็กนะคะ อ๋อในร้านมีเลยนะมีเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะตะกร้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ตะกร้าโอเคค่ะ โหร้านคนน้อยจริงๆด้วย อ่ะตะกร้าก่อน เอาตุ๊กตาไป ให้เด็กๆ2ตัวแล้วกัน จะเอาตัวไหนให้บราวนี่ดีเนี่ย ตัวนี้หรือตัวนี้ดีนะ เอาไป2อันเลยละกัน แล้วก็ขนม อันไหนไปให้นะ อันนี้ละกันอย่างเดียว แล้วก็อันต่อไป ก็ เอาขนมอันนี้ไป อย่างเดียวแล้วกันนะ แล้วต่อไปโอ้เด็กต้องการนมเอาไป2กล่องเลย เอ๊ะ3เลยดีกว่า ฮ่าฮ่า ฉันได้ของมาเยอะเลยไปจ่ายเคาน์เตอร์เลย ลูกค้าคนนั้นจะซื้ออะไรเยอะมากหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะฉันอยากจะซื้อพวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ เป็นไรคะ โอ้ ฉันอึ้ง มากเลย คุณซื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ ครั้งเดียวเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ก็เลยซื้อเยอะอย่างงี้ คนปกติเขาไม่ซื้อเยอะขนาดนี้หรอกนะคะ คุณว่าฉันบ้าเหรอคะ เปล่าค่ะ ฉันแค่พยายามจะบอกคุณว่า มันเยอะไปหรือเปล่าคะ เชื่อมันเถอะค่ะ แค่สแกนมันแล้วก็เอาใส่ถุงให้ฉันหน่อยนะคะ งั้นก็ได้ค่ะ ติด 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 โอเคค่ะ ฉันขอเอาตะกร้าไปเก็บก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เร็วจังเลยค่ะ ช่างมันเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้คุณนะคะ ได้เลยค่ะ ดูซิฉันมีถุงไหมนะ ขอโทษนะคะที่ช้านะคะ ฉันเอาใส่ให้หมดเลยนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ของของคุณอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเชิญรับเลยนะคะ อ๋อ กี่บาทคะ285 บาทค่ะ โอ้ ถูก ขอบคุณนะคะ โห ลูกค้าซื้อเยอะขนาดนี้เราจะรับมือไหวไหมเนี่ย ลูกๆ แม่กลับมาแล้วจ้า ขนมเต็มเลย ลูกอยากได้ตัวไหนก็หยิบเลยนะลูก หนูอยากได้ตัวสีชมพู มันน่ารักจังค่ะแม่ ฮะ แม่ใช้เงินเดือนที่ ได้เป็นเงินเดือนโบนัสมาซื้อพวกนี้หมดเลยนะจ๊ะ โอ้ แม่ใจดีจัง หนูจะนอนกอดมันทุกคืนเลย จ้าจ้ะ แล้วนี่ แม่มีของมาให้ลูกนะจ๊ะ อะไรเหรอคะแม่ พวกนั้นไงเหรอจ๊ะ โว้วเยอะจัง มีตุ๊กตาด้วยนะจ๊ะ มี2ตัวให้ลูก นี่นะจ๊ะ2ตัวให้ลูก โห เป็นหมีเหมือนกันเลย งั้นหนูขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เอาพวกขนมพวกนี้ไป เก็บก่อน โอ้ย ของเยอะ เยอะไป แต่ว่าไปแล้วพนักงานคนนั้นก็พูดถูกแฮะ ว่าของเรามันเยอะ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องทำอาหาร จิ๊บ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 เมื่อแม่ทำอาหารเสร็จ เสร็จแล้วเอาไปให้ลูกกินดีกว่า นี่ลูก อ่ะ มีอะไรเหรอคะแม่ เดี๋ยวไปทานอาหารที่โต๊ะทานอาหารเลยนะลูก ค่ะ ว้าว อาหารน่ากินจัง อ๋อ อาหารน่ากินจังเลย เฮ้ย ต้องไปปลุกอีกแล้ว คุณตื่น ทำไมต้องปลุกดังขนาดนั้น ไปกินข้าวได้แล้ว เฮ้ย โดนปลุกงี้ทุกทีเลย อะไรเนี่ย ของเล่นใหม่เหรอ คุณไปกินเร็ว โอ้ย คุณ โอเค โอเค กินกันเลยจ้า